ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ ต้องสบายสบาย ต้องผ่อนคลายนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ทำใจให้ใสใส ให้ใจเย็นเย็น ให้เบิกบานให้แจ่มชื่น แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ทำใจให้สบายสบาย ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น แล้วก็นึกถึงบุญที่ เราทำผ่านมาเนี่ย ได้เริ่มต้นนึกถึงบุญที่เรา ปลื้มได้ง่ายก่อนนะจ๊ะ ด้วยใจที่ใสใส ใจเย็นเย็น ใจที่ใสใส ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ ต้องเย็นเย็นใจถึงจะ รวมลงเข้าไปสู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้อย่างง่ายๆเราจะมองข้ามหรือดูเบาไม่ได้เลยในสิ่งที่แนะนำ ทั้งผ่อนคลาย ทั้งหลับตาเบาๆนึกถึงบุญที่ทำให้เราปลื้ม อย่างนี้นะจ๊ะ จะทำให้ ใจเนี่ยไปหยุดนิ่งนุ่มได้ อย่างง่ายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คือพอเรา ทำถูกหลักวิชา อย่างที่กล่าวมาแล้วนี่นะจ๊ะ ตัวของเราจะเป็นโพรง มันจะโล่งจะว่าง จะเป็นโพรงกว้างออกไป และใจก็จะหลุดจากหยาบเนี่ย คือไปอยู่จุดที่ละเอียด จุดที่โล่งๆว่างๆได้อย่างง่ายๆ และใจก็จะนิ่งๆนุ่มๆเบาๆไปเรื่อยๆ ไปเองเลยเนี่ยนะจ๊ะถ้าเราวางใจเป็น ความใส ความสว่าง ก็จะค่อยๆ เกิดขึ้นมาเองอย่าง ง่ายๆ นี่ถ้าเราทำถูกวิธีนะจ๊ะ จะเกิดขึ้นมาเองอย่างง่ายๆดวงธรรมใสๆหรือดวงแก้วใสๆ ก็จะบังเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆหรือเรานึกขึ้นมาได้ง่าย โดยไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลย จะเป็นดวงใสๆ ชัดมากบ้างชัดน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนทำซ้ำๆ สำคัญเบื้องต้นต้องวางใจให้เป็น จับอารมณ์ให้ได้ จำอารมณ์ที่ เราปรับทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย ให้มันสอดคล้องกลมกลืนกันไปเนี่ย ต้องจำตรงนี้นะจ๊ะ ซึ่งสรุปง่ายๆคือก็ต้องเบาๆ ต้องง่ายๆ ถ้ายากไม่ใช่ ต้องสบายๆ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ต้องใจเย็นๆ มันถึงจะเป็นไปตามอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะจ๊ะ คือจะโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวจะหายไปเลย เหมือนกลมกลืนไปกับบรรยากาศ และความใส ความสว่าง เกิดขึ้น ดวงเกิดขึ้น ค่อยๆชัดขึ้นมาเรื่อยๆ จริงถ้าเราทำใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไปเรื่อยๆ ดวงแก้วนะก็จะยิ่งชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้นมาเองเลย มาพร้อมกับความเบาสบาย ที่เพิ่มขึ้น จนเราไม่อยากจะได้อะไร ไม่อยากจะคิดอะไร อยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ที่ดวงใสๆ พอเราฝึกตรงนี้เป็นแล้ว ทีนี้ก็ทำให้ชำนาญ คือทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ วันละสองเวลา หลับตาก็ลืมตา ค่อยๆชำเลืองดูไปเรื่อยๆ เวลาที่เราอยู่นอกรอบ พอถึงเวลาในรอบ มันก็ง่าย ใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบาย ดวงก็จะใส เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะใส ในใส เหมือนน้ำใสใส เหมือนกระจกใสใสบ้าง กระทั่งเหมือนเพชรใสใส เป็นความใส ที่มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ ความสุข นี่เราฝึกตรงนี้ให้ชำนาญทีเดียว ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ อย่าประมาทอย่าชะล่าใจว่า เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ต้องทำตลอดเวลาเหมือนเราหายใจเข้าออกอย่างนั้นแหละ ค่อยๆประคองไป ไม่ว่าเราจะมีภารกิจหยาบในทางโลกก็ตาม ต้องหมั่นชำเลืองดู ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเอาไว้เรื่อยๆ ข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในต้องหยุดนิ่ง ทำควบคู่กันไป ทำซ้ำซ้ำซ้ำ ที่ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าภาวิตาภาหุลีกตา บ่อยๆเนืองเนือง จิตของเราก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ก็จะกลั่นธาตุในตัวของเรา ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น นี่ถ้าพูดง่ายๆคือ ก็จะขยายมาสู่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ย ให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใจก็ยิ่งใส กายก็ยิ่งใส ขยายไปจนกระทั่ง สิ่งแวดล้อม บรรยากาศที่อยู่รอบตัวของเราอะ มันก็จะใสๆบริสุทธิ์ ตามไปด้วย พลอยทำให้เรามีอารมณ์บันเทิงตลอดเวลา นี่เราฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ ทำให้ชำนาญเลย จนกระทั่งดวงใส ติดอยู่ในกลางกาย ตลอดเวลา ทั้งใส ทั้งสว่าง สว่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสว่างเอง สว่างเหมือนดวงดาวในอากาศบ้าง เหมือนดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญบ้าง กระทั่งถึงพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ มันจะใสสว่าง เป็นความสว่างที่เนียนตาละมุนใจ ความสว่าง ความชัดแจ่ม แจ่มกระจ่างทีเดียว เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งไปกว่านี้ คล้ายๆกับเอาแว่นขยายส่องดู ชัดแจ่มทีเดียว ทั้งชัดทั้งใส ทั้งสว่าง ทั้งอารมณ์ดีอารมณ์สบาย มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ก็จะไปดึงดูดบุญญาธาตุ มาเพิ่มในตัวของเรา มาเข้ามาเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ยเราฝึกตรงนี้ให้ดีทีเดียว ให้คล่องให้ชำนาญ พอตรงนี้ได้แล้วอย่างอื่นก็ง่าย จะง่ายทีเดียว มันจะเห็นเองไปเอง ใจจะดื่มด่ำดำดิ่งเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ ไปเรื่อยๆเลย ส่วนใครที่เห็นองค์พระแล้วก็ มององค์พระในทำนองเดียวกัน จากทำความรู้สึกว่ามีองค์พระ จนกระทั่งแปรเปลี่ยนเป็นการเห็นที่ ลัวๆลางๆแล้วก็กระจ่างชัดขึ้นมาเรื่อยๆ กระทั่งเหมือนเป็นองค์พระพุทธรูป ตั้งอยู่ในกลางท้อง ใหญ่บ้างเล็กบ้าง เราก็ดูไปเฉยๆเลยจ้ะ อย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียดอะไรเนี่ย ดูเฉยๆวางใจนิ่งๆนุ่มๆ ให้นานๆวางใจให้นิ่งๆนุ่มๆให้นานๆ จนกระทั่งความนิ่งนุ่มนี้หนาแน่น คือมันมีแต่ความนิ่งนุ่มอย่างเดียว นุ่มนวล ใจก็นุ่มนวล นานๆฝึกให้ได้สี่นอเนี่ย นิ่งนุ่ม อย่างนิ่งแน่นนี่นะจ๊ะ ให้นานๆนิ่งนุ่มแน่นนานๆฝึกอย่างเงี้ยให้คล่องให้ชำนาญเดียว แต่ลูกจะรู้สึก ตัวเองว่า เราเป็นผู้มีโชคดี ที่ได้เกิด มาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ได้มาฝึกฝนอบรมตนเอง จนกระทั่ง มีประสบการณ์ภายใน ชัดใสแจ่มกระจ่างกลางกาย ซึ่งน้อยคนในโลกจะได้ ไม่ว่าเขาจะมีทรัพย์สินภายนอก มีอำนาจวาสนามากมายกันในทางโลก ก็ไม่มีอย่างเรา ที่มีประสบการณ์ภายใน และไม่มีความสุขอย่างเรา ที่มีประสบการณ์ภายใน เราจะเป็นใหญ่ด้วยตัวของเราเอง มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง นั่งตามลำพังก็มีสุข ยืนตามลำพังก็มีสุข เดินตามลำพังก็มีสุข นอนตามลำพังก็มีสุข สุขแค่ อยู่บนอาสนะ หนึ่งตารางเมตร ที่ใช้รองร่างกายของเราเนี่ยแหละ ประดุจรัตนบัลลังก์อย่างมี ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ เป็นใหญ่ในตัว สู่จะรู้จักคำว่าเป็นใหญ่ในตัว มีอธิปไตยในตัวเป็นอย่างไรเนี่ย ต่อเมื่อใจหยุดนิ่ง นุ่ม หนาแน่นนานๆต้องฝึกอย่างนี้นะลูกนะ แล้วปีติสุขและความภาคภูมิใจ จะบังเกิดขึ้น จะเข้าใจชีวิตของผู้ อยู่ตามลำพัง ปลีกวิเวกสันโดษได้ ว่าเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ก็จะมีความสันโดษมักน้อย ไม่คลุกคลีโดยหมู่คณะ ยินดีปัจจัยตามมีตามได้เนี่ย เขาอยู่เป็นสุขกันอย่างไร โดยไม่ได้มีความรู้สึก ว่าตัวเองเนี่ยอดอยากยากจน ต้อยต่ำอะไรต่างๆเหล่านั้น จะจะมีความรู้สึกว่าสูงส่ง ปีติเบิกบานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องฝึกตรงนี้ให้ได้นะลูกนะฝึกให้นิ่ง ทั้งลูกๆผู้นำบุญ ลูกพระลูกเณรก็ต้องฝึกกันอย่างเนี้ย ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ อย่างสบายสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลายกว่านี้นะลูกนะ ต้องผ่อนคลายกว่านี้ ต้องวางเบาๆกว่านี้ ต้องนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ เปิดตานิดหนึ่ง เบาๆ สบายๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ